ตัวนี้จะเป็นตัว MU นะคะตัวอ่า Active ตัว สองจุดสอง นะคะ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ล้านสองแสนหกพันนะคะ เป็น MU ตัว Active นะคะ หน้า MU เราก็จะ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้จะเป็น ตัวธรรมดาค่ะ แล้วก็ไฟไฟเราก็จะ โดดเด่นเหมือนตัวตัวท็อปของเราเลย ตัว MU-X ของเราตัวนี้นะคะ ล้อจะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ของเรานะไฟ มันจะไม่มีตรงกระจกนะคะ จะเป็นไฟด้านข้าง แล้วก็มีบันไดข้างตาม ดีไซน์แบบนี้เลย บันไดข้างของ MU-X ตัวนี้นะ ของเราจะเป็นแบบรมดำตัวนี้เลยอ่า MU-X ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ของเราจะมีไฟถอยหลังด้วยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายโฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ เดี๋ยว พี่จะเปิดภายในให้ดูนะคะ ภายในของ MU-X เรานะคะ แอร์จะเป็นแอร์สามตอนนะคะ ภายในเราจะกว้างมากเลย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้งานอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถวางของได้เยอะ ของเราจะกว้าง ตัวนี้นะคะเป็นตัว เริ่มต้นของ MU-X นะคะ จอของเราจะเป็นจอ แปดนิ้วนะคะ แอร์ของเราก็จะมีแอร์สามตอนเลยนะคะ แล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ ตัวนี้ของเราจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า เบาะของเรานะคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น เบาะก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่ ทั้งสามตอนเลย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะออกตัว MU-X ตัวเริ่มต้นตัว Active ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะดาวกันไปเลยนะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่งยาวกันไปเลยนะคะ ที่ เจ็ด ปีนะคะ ส่งเดือนละ หมื่นห้าพัน กว่าบาทนะคะ สำหรับค่างวดของตัว Active แต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะได้ดอกเบี้ย ตัว ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะ ลูกค้าต้องดาวไปที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือนนะคะ จะได้ดอกเบี้ยตัว ศูนย์จุดเก้าเก้า สำหรับลูกค้าที่มีรถ Isuzu สามารถเอามาทำเป็นส่วนลดของ MU-X นะคะ ได้อีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักหาพี่ยาได้เลยค่ะ